สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพามารีวิวรถคันใหม่เลยนะครับผมที่ถูกอัพเข้ามานะครับผมในร้านของ Southern นะในสัปดาห์ของ Halloween นะผม Brigham นั่นเองนะครับผม รถคันนี้นะครับผมขายที่ร้าน Southern นะครับหน้าแรกเลยนะครับผมราคา 1,499,000 นะครับหรือล้านห้ามีทอนนั่นเองนะเพื่อนโอ้โหเป็นรถที่ยาวมากเลยนะเพื่อนอาจจะยาวที่สุดในเกมแล้วหรือเปล่านะครับดูเพื่อนๆดูดิยาวมากนะครับผม โอ้โหอันนี้คือเดิมๆนะครับผมเพิ่งซื้อมาแล้วก็มาจัดกันเลยนั่นเองนะเพื่อน โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปลองขี่กันหน่อยครับผมคันนี้นะผมเป็นรถ muscle car นั่นเองนะเพื่อนแบบแจ่มมากๆนะครับเดี๋ยวลองดูนะว่ามันยกได้ไหมนะอันนี้ผมลองกด spacebar แล้ว W ดู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหยกหน่อยหนึ่งนะเพื่อนเดี๋ยวต้องลองไปแต่งดูนะเวลาเพิ่มความเร็วแล้วมันจะ แรงขึ้นไหมนะเพื่อนแบบมันจะแบบยกเลยไหมนะครับผมโอเค เนี่ยผมเดี๋ยวผมจะลองพาขับเดิมๆก่อนนะครับผมเพื่อดู feeling นะครับผมข้างในเนี่ยก็ดูแบบเป็นคลาสสิกนะเพื่อนดูดิคลาสสิกนะครับผมข้างหน้านี่ก็จะแบบมีเครื่องเล่นวิทยุอยู่เลยนะเพื่อนโอ้โหโหดมากนะครับ คือค่อนข้างคลาสสิกเลยสวยนะผมว่าสวยนะเพื่อนดูดิเป็น muscle car ที่สวยมากเลยครับจริงๆผมอยากให้อยู่ในหมวดหมู่ของสปอร์ตคลาสสิกมากกว่านะผมว่ามันจะดูเฟี้ยวดีนะเพื่อนโอ้โหแบบมันดูน่าสะสมดีนะครับผม เดี๋ยวผมเพิ่มเสียงนิดนึงนะครับผมมันจะได้แบบฟังเสียงกันสักหน่อยนะครับผม มา ถือว่าใช้ได้กันเลยทีเดียวนะครับ เสียงก็อาจจะไม่ได้เร็วมากนะเพื่อนเสียงมันเหมือนไม่ได้เร็วมากแต่จริงๆผมคิดว่ารถมันจะอืดกว่านี้นะรถมันไม่ได้อืดนะเพื่อนรถแบบก็กลางๆนะผมว่าใช้ได้อยู่นะครับเดี๋ยวเราลองไปแต่งกันดูว่ามันจะอืดไหมนะเพื่อน อันนี้ก็มาลองขี่เอา feeling ในตอนที่ยังไม่แต่งก่อนนะครับถ้าตอนยังไม่แต่งนะครับผมให้คะแนนไปที่รูปร่างนะครับผมให้ไปที่ประมาณ9เต็ม10นะครับผมแล้วก็การขับขี่นะครับผมการเลี้ยวต่างๆนะมันก็ค่อนข้างอืดนะตามสไตล์ของ muscle car นะแต่ว่ามันก็ไม่ถึงขั้นแย่เท่าแบบ muscle car หลายๆคันนะครับผมก็ให้ไปที่ประมาณ8เต็ม10แล้วกันนะครับผมการควบคุมนะครับการควบคุมรถนะแต่รถจะดูหนักนะครับผมความหนักของตัวรถนี่ทำให้การ control รถถือว่าทำได้แบบมันอาจจะ balance นะผมมองว่าอาจจะ balance นะครับ แล้วก็เอาไปคะแนนโดยรวมเนี่ยผมให้ไปที่ประมาณ9เต็ม10นะคะแนนโดยรวมเลยอันนี้คือเดิมๆนะครับเดี๋ยวเราไปแต่งกันหน่อยครับผมว่าเป็นไงผมจะแต่งใน Auto Shop นะเพราะเลเวลผมยังไม่ถึง100นะครับยังแต่งไม่ได้หมดนะฮะโอเคครับผมขึ้นไปแต่งกันเลย นี่ครับผม Albany นะเป็นของค่าย Albany นั่นเองนะครับสำหรับในเกม GTA V Online นะครับ โอ้ยแต่งครับ armor เหมือนเดิมนะครับผมก็จะไม่แต่ง armor นะครับ นี่แต่งนี่ครับผมชัสซีนะโอ้ยแจ่มมาก body นะครับเบรกนะครับแต่งไปนะผมเป็นของภายในนะครับผม bumper ครับผม bumper มีเยอะมากครับแต่ว่าทรงเดิมนะครับผมก็จะใส่เป็นโครมไปแล้วกันนะครับ bumper หลังนะอุ้ย bumper หลังมีค่อนข้างแบบเปลี่ยนรูปร่างไปเลยนะครับโอ้รูปแบบรูปลักษณ์นี้ก็สวยนะผมลองใส่อันนี้ดูก่อนนะครับ โอเค engine ครับผมเลเวล4เลยนะครับท่อนะครับผมท่อมีค่อนข้างเยอะนะครับอู้ออกข้างได้ด้วยเพื่อนๆดูดิออกข้างนะครับดูออกข้างนะครับผมจะใส่เป็นอันนี้แล้วกันนี้ดูเฟี้ยวดีนะครับ ท่อไปเลยนะครับข้างหน้านะครับของแต่ง12ชิ้นเลยนะครับผม โอ้โหแต่งได้เยอะอะเอาอันนี้นะครับเอาเป็นโคมเน้นของโคมเพื่อนๆนี่เฮ้ยเพื่อนๆดูดิแต่เลยนะคลาสสิกมากนะครับ เฮ้ยคลาสสิกคลาสสิกเอ้ยใส่อันนี้ครับใส่ โอ้ยมี hood ด้วยเพื่อนๆดูดิ15ชิ้นอ่ะเพื่อนๆดู สวยมากนะครับผมลืมบอกไปนะครับผมแนะนำให้ใส่เป็นหัวกะโหลกอันสุดท้ายนะครับอันนี้นะเวลาเราเบิ้ลเครื่องหรือว่าเราบีบแต่อะไรสักอย่างนี้เนี่ยมันจะอ้าปากด้วยนะเพื่อนผมเคยขับมาก่อนนะครับก็เลยรู้ในบางอย่างนะครับผมอุ้ยข้างในครับเพื่อนๆดูข้างในมีศพด้วยนะครับอันนี้เป็นเตียงนะเพื่อนดูดิเอาไว้นอนหรือเปล่า <laughs> มีเซฟด้วยนะเพื่อนดูดิมีเตียงแล้วก็มีเซฟนะครับผมแล้วก็อันนี้แบบโหเป็นรถโลงศพเลยนะครับโอ้อันนี้ผมเอาเป็นอันนี้แล้วกันนะครับ จำๆไปเลย ใส่เป็นไฟซีนอนนะครับ แล้วก็ดูลายครับเพื่อนๆดูลายครับ โอ้ลายเท่ไหม เพื่อนๆดูครับลายเท่ไหมฮะ ลายเยอะมากนะครับดู โอ้โหลายแบบอ๋ออันนี้แบบเก็บคลาสสิกได้ด้วยนะแบบเป็น ambulance นะเพื่อนๆดูดิแต่เมื่อกี้ถ้าเราแบบแต่งข้างในนะครับผมเป็นแบบห้องพยาบาลนะครับแล้วก็ใส่อันนี้ไปนะทำสีแบบจางๆนะโหแบบโคตรได้เลยนะเพื่อนแล้วก็มีของ Halloween นะครับจริงๆมันมีอีกลายนึงนะเพื่อนแต่อีกลายหนึ่งเราต้องไปทำภารกิจของบังเกอร์ก่อนนะครับไปทำภารกิจถ่ายรูปผีก่อนนะครับผมมันถึงจะปลดล็อกนะครับ โอ้เอาเป็นอันนี้แล้วกันนะผมอันสุดท้ายไปเลย อู้กระจกมีเยอะมากนะครับกระจกคลาสสิกทั้งนั้นเลยนะเพื่อนกระจกทรงคลาสสิกนะครับผม โอ้อันนี้ข้างบนนะครับผมจะใส่เป็นกระจกข้างๆแบบนี้นะให้มันดูเฟี้ยวหน่อยนะครับ ป้ายทะเบียนเราจะไม่แต่งนะครับ สีนะครับผม สีก็แต่งได้ลูกเล่นเยอะเหมือนกันนะจริงๆอ่ะแค่แต่งลายนะผมว่าใส่สีดำก็สวยแล้วนะ ผมว่าใส่สีดำก็สวยแล้วนะเพื่อนผมเลือกใส่สีดำแล้วกันนะไปให้มันเงาๆหน่อยนะ ผมเลือกใส่สีดำแล้วกันนะครับ ข้างในก็เป็นสีดำด้วยนะครับมันอาจจะเหมือนไม่ค่อยออกผลจริงๆมันออกอยู่นะครับ โอเคข้างในก็เป็นสีดำอยู่แล้วนะครับก็ไม่เปลี่ยนนะครับรูปนะครับผมข้างบนนะมี ambulance ด้วยนะครับผมอันนี้ใช้ได้จริงว่ายังไม่รู้นะครับมีหวอนะครับอู้มีนี้ด้วยนะเพื่อนๆดูดิ โอ้เว้ยโอ้ยใส่นะครับผมใส่นี้เลยนะครับเรียกว่า ambulance นะโอ้โหยกได้ด้วยนะมันมาดูครับใส่แบบแต่งแบบแนวไปเที่ยวได้ด้วยนะครับหรือว่าจะแต่งแบบทรงโหดๆแบบนี้นะครับผมก็ทำได้เช่นกันนะครับ ดีมากเลยครับ suspension นะผมโหลดเตี้ยไปเลยนะครับ เกียร์ครับผม เทอร์โบครับใส่ไปให้หมดนะครับของที่เกี่ยวกับความเร็วที่ใส่หมดนะครับล้อนะครับจริงๆล้อเดิมสวยมากนะครับแต่ผมพยายามหาล้อนะ จะลองใส่ล้อเป็นโลนี่นะ แต่แบบไปโคมดีกว่าใส่สีโคมด้วยนะเพื่อนให้มันดูคลาสสิกไว้นะครับ อันนี้ดีกว่าอันนี้ดีกว่าคลาสสิกนะผมให้มันแบบเป็นคลาสสิกสุดๆไปเลยนะครับนี่ใส่ยางขอบขาวด้วยนะครับ ยางกันกระสุนนะครับผมไม่ใส่แล้วกันนะครับไม่ได้จำเป็นนะ โอเค window นะครับผมก็จะดำไหมโอ้โหดำก็เข้าธีมนะ เข้าธีมนะเพื่อนๆแต่ยังไม่เห็นของข้างในนะครับเอาประมาณแบบ light smoke แล้วกันนะครับผมของแต่งทั้งหมดนะครับผมทั้งหมด22ชิ้นนะเพื่อนโอ้โหเยอะมากๆนะครับไปครับผมเดี๋ยวเราไปลองซิ่งกันหน่อยครับผมว่ามันเป็นยังไงมันแรงขึ้นไหมนั้นเพื่อน แล้วก็มันจะเท่แค่ไหนนะ ไปผมเราไปดูกันเลย เดี๋ยวผมลองกด spacebar ลองยกล้อก่อนนะ อู้นี่มันยกได้เพื่อนๆมันยกได้นะครับมันเป็น muscle car ยกได้นะครับเดี๋ยวเราลอง อุ้ยแต่เพื่อนๆแต่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองดูเพื่อนๆฟังนะ เฮ้ย นี่เพื่อนๆโอ้โหเอาชนซะแล้ว ชนซะเลย อุ้ยโอ้โหแต่พอแบบว่าตอนรอบต้นนะเพื่อนๆจะเห็นสังเกตได้เลยว่ามันอืดนะครับมันอืดอยู่นะในรอบต้นนะครับอืดมากนะตอนก่อนออกนะเหมือนรถมันแรงขึ้นมานะครับ โอเคแนะนำว่าตอนออกนี่กด spacebar ดีกว่านะ ก็ยกไปเลยนะเพื่อน ยกลากไม่ได้นะครับ โอ้ไหนดูดิว่าเฮ้ยความเร็วกลางๆดีขึ้นนะเพื่อนความเร็วกลางๆดีขึ้นนะครับตอนรอบกลางนะครับ การเลี้ยวการอะไรคือทำได้เหมือนเดิมนะครับผมไม่แย่ไปกว่าเดิมนะครับผม นี่เพื่อนๆดูเพื่อนๆดูหัวกะโหลกนะครับอันนี้ผมไม่ได้กด W นะแต่ถ้าผมกดแบบขี่ปุ๊บมันจะอ้าปากนะมันดูดิเห็นปะมันจะอ้าปากครับเพื่อนๆดู เห็นปะมันจะอ้าปากครับเพื่อนๆโหโคตรเฟี้ยวอ่ะโอ้โห ดูแต่ดิ ambulance เปิดไม่ได้นะเพื่อนอ๋อเหมือนแบบทำไว้เฉยๆนั้นเพื่อนไอ ambulance ข้างบนอ่ะ ใช้ไม่ได้นะครับ แต่ว่าไอแต่เนี่ยกดค้างได้นะเพื่อนๆดูดิ อันนี้คือผมกดค้างนะครับ เฮ้ยเฟี้ยวครับผมแต่แถมแต่เสียดาย ambulance ใช้ไม่ได้นะครับ ความเร็วนะครับผมประมาณ standard นะ standard ไม่ถึงกับเร็วมากนะครับแต่ก็ไม่ถึงกับช้าจนขี่ไม่ไหวนะครับเฮ้ยเฟี้ยวเฟี้ยวผมว่าเฟี้ยวนะครับ โอ้เฮ้ยเอาเรื่องอ่ะผมแนะนำว่าให้ไปถ่ายรูปผีด้วยนะครับเพราะว่าจะได้ปลดล็อกลายนะแต่จริงๆลายนี้ก็เท่แล้วนะเพื่อนโหผมน่าจะใช้ลายนี้แหละโคตรเฟี้ยวเลยนะครับผม โอ้ยแต่โคตรเท่เลยข้างหน้าเนี่ยกด W ปุ๊บผีแบบไอ้ข้างหน้าเนี่ยผมเพิ่งเคยเห็นนะไอ้ที่หัวกะโหลกเนี่ยแบบมันอ้าปากไงเพื่อนๆเห็นปะนะโอ้โหโคตรเฟี้ยวอ่ะ โอ้โหขี่เล่นกับเพื่อนๆสนุกเลยนะผมแบบเรียบร้อยครับโอ้โหถ้าใครเปิดเสียงเต็มๆนะผมบอกเลยหูชานะครับผมสำหรับการเล่นกับเพื่อนๆนะโอ้โหถ้าขี่คันนี้ละ10 คันนะโอ้โหบอกเลยนะครับตาแหกกันไปเลยหูนี่เปิดกันเลยนะครับ เฮ้ยถือว่าใช้ได้ถือว่าใช้ได้อันนี้คือแต่งมาเรียบร้อยหมดแล้วนะครับแล้วก็การขับขี่ต่างๆนะผมให้ไปที่10เต็ม10นะเพื่อนไอการที่ให้ผมให้10เต็ม10มันไม่ได้แปลว่าคันนี้แรงที่สุดในเกมนะครับผมแต่ว่ามองว่าเฮ้ยรูปทรงแบบนี้นะครับผมแต่งแบบนี้นะครับแล้วก็ความเร็วได้ขนาดนี้ ผมมองว่าเฮ้ยมันถือว่าโอเคแล้วอะเพื่อนๆเพราะว่าตอนที่ผมคิดนะ หรือว่าที่คนอื่นอื่นๆคิดก็ตามนะครับ ผมมองว่า มันอาจจะเป็นเพราะว่าดูด้วยรูปทรงนะครับ มันต้องช้าแน่ๆนะครับสำหรับคนอื่นที่คิดนะ ผมมองว่ามันไม่ถึงกับช้านะเพื่อนๆต้องลองไปซื้อกันมาขับดูนะครับ ของแต่งทั้งหมดรวมราคารถก็ประมาณ 2 ล้านเลยนะครับ ประมาณ 2 ล้านนิดๆนะครับ อาจจะไม่ถึงด้วยนะครับ อาจจะไม่ถึงด้วยนะครับสำหรับใครที่ไม่ได้ชอบลายสักเท่าไหร่หรือว่าบางคนอาจจะชอบลาย อาจจะแต่งได้น้อย อาจจะแต่งน้อยๆนะครับ ไม่ได้แต่งเยอะมาไอ้ข้างหลังเนี่ยไม่ได้ใช้ประโยชน์อยู่แล้วนะครับ อย่างไอ้ตรงโลงศพเนี่ยไม่ได้ใช้อยู่นะครับผม ก็ผมมองว่าอาจ จะใช้ได้นะครับ อาจจะใช้ได้ เพราะว่าไม่อาจจะไม่ถึง 2 ล้านนะครับว่าผมถึงมองว่าโอเคนะครับ เป็นรถที่โคตรน่าสะสมนะครับ แล้วผมก็อยากได้มานานแล้วนะครับสำหรับคันนี้นะครับผมโอ้โห แม่แจ่มเลยนะครับผมความเร็วก็ขี่เพลินๆนะครับขี่เพลินๆของแต่งเยอะนะครับสามารถไปแก้ของแต่งได้เลยนะครับสำหรับใครที่อยากเปลี่ยนแนวเปลี่ยน feeling นะครับผมโหแจ่มมากเลยเพื่อนๆแนะนำนะครับผมสำหรับใครที่ชอบนะครับขับรถชิลๆหรือว่านะครับผมชอบแต่งรถได้เยอะๆแบบนี้นะครับหรือว่าแบบมีของเล่นเยอะๆแบบไอ้คันนี้นะครับผมก็ไปจัดกันดูนะครับแต่ถ้าใครที่เน้นที่ความเร็วนะครับผมแล้วก็เน้นการขับขี่เป็นหลักนะครับผมก็ไม่ค่อยแนะนำสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าคันนี้มันเป็น muscle car เพื่อนรถแนว muscle car เนี่ยมันน้อยมากเลยครับที่จะทำออกมาได้แบบดีนะครับผมดูดิเพื่อนๆดูดิอาการคืออันนี้ผมกด W แล้วกดตัว A ตัว D ได้เลยนะครับแบบคือโดยที่ไม่ต้องเป็นต้องเบารถเลยนะครับมันเลี้ยวได้ค่อนข้างดีมันค่อนข้างจะเกาะเลยนะครับเพราะว่าน้ำหนักตัวรถนะครับมันทำมาได้ค่อนข้างดีนะครับผมอันนี้ไม่ได้แบบอวยคันนี้จนเกินจริงเลยต้องลองไปซื้อมาขับดูครับเพื่อนๆถึงจะรู้ว่ามันดีแบบที่ผมบอกหรือเปล่านะครับโอ้ยก็แน่นอนครับผมคันนี้ก็จำๆไปเลยนะครับผมใครอยากได้ก็ลองไปจัดกันดูนะครับผมไม่แน่ใจว่าคันนี้จะถูกนำมาออกไหมนะเพื่อนๆก็ลองไปซื้อกันดูก่อนนะครับผมไปลองซื้อกันดูก่อนนะครับโอเคผม ในคลิปนี้ก็คงจะมีประมาณนี้ครับผมสำหรับรถคันนี้นั่นเองนะเพื่อนโอเคผมไว้เจอกันใหม่สำหรับการรีวิวรถในรอบหน้าครับผมอยากจะให้ทำรถอะไรก็สามารถเม้นบอกมาได้นะผม ได้เงินแล้วเดี๋ยวจะจัดให้ดูนะครับผมโอเคครับผมไว้เจอกันใหม่ครับขอบคุณสำหรับทุกคนที่กดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมแล้วก็คนที่มาซื้อ ID หรือว่าคนที่มาปั๊มเวลปั๊มอะไรต่างๆใน GTA นะครับผมก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับไว้เจอกันใหม่ครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมไปแล้วครับผม